สวัสดีนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้มีควายเข้าสนามประมาณสิบกว่าตัวนะครับกำลังทยอยลงอยู่นะครับ แม่ใหญ่มื้อนี้มีอ้วนๆนะสูงร้อยสามนะครับ เพิ่นให้กันเศร้าสี่ <coughs> อยากเปิดเปิดอยากตึงนิดหน่อยนะครับ เศร้าสี่สั่นเพิ่นให้กันนะครับนะ ครับแมวอ้วนๆใหญ่ๆแมวอ้วนๆใหญ่ๆนะครับ มาดูว่าแม่มันหรือว่าแม่มัน <laughs> แต่ว่าอ้วนแท้นะครับ ร้อยสามสิบบวกนะครับ
ครับสามคนสาม
ไปสาๆให้เกาบ่เล็ง บ่เล็งนะครับ
นี่บ่ได้เป็นรัฐจากคนนะผมไปยืนรัฐที่พุ่นนั่นแล้ว
<laughs>
นี่ว่าหาได้บ่เออบ่ได้สอนคนดิ
อืม
นี่ว่าหาได้บ่
ครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
มันขาดทุน เดี๋ยวทุกคนจะบาทบ่ แมวเก้าสิบห้าร้อยนั่น
อืม
อยู่ที่นี่มาพูดเหล่าย้ำเนี้ยเหรอ
ตั้งกาดสูงนิดหน่อยนะ <laughs> กาดสูง เปิดมาสามหมื่นนะครับ
ซื้อบ่ได้
อืม
ผมเลยผมบ่กล้าซื้อผมว่าสิซื้อแปดพันห้าผมก็บ่ได้
อืม อืม อืม
ไปเรียกเอาหัวมาแบบ
ครับไปแล้วนะครับ กาดสูง
ผู้ใดซื้อว่ากันออกไป
อืม ครับ อ้วนๆใหญ่ๆนะครับ
เก้าสิบห้ายอมเราจะวัดได้ขึ้นไว้มาบักเจสี่หาคนมาขายถือมาใหญ่เขาเหยียบศูนย์ด้วยวัดได้ไหม โอ้ขายถือครับก็ดีบ่
ผู้ใดไปว่าอยู่นี่
ผู้ใดไปว่าใช้บ้านเขาเช่า
ทุกคนจูบังไฟอะไรลง
โอ้ยเฝ้าไรไฟขึ้นเฝ้าหนีไว้อันแทงนี่ตาตัวใหญ่บัดเนี่ย คือว่า เอากำไรมาที่ละหาร้อยก่อนจะไปเจ้าคนชอบมา
อืม
แล้วแล้วแล้ว
บัวครับบัวท่านนี่
ไอ้ปัญหาแล้วเลย
ได้กันวันนะสาวสี่ห้าร้อย
ไว้ให้นอกโอ้
ครับ โล
มันจะได้เท่าสอง มันแม่นอยู่ว่ามันแม่นมันกล้วยผมพูดหรอกจะไปขายใส่
ก็ได้
แปดพันจะไปขายใส่
ก็ขายอยู่น้ำกันนี่ล่ะ
จะไปขายเก้าพัน
อ้วนอ้วนก็ลุ้นกันได้ก็ที่ว่าเขาจะได้สอง
ได้อยู่
ตัวนั้นคือบ่ซื้อเขา
เป็นบ้า
สูงกว่าตัวนี้เนาะ
เป็นบ้าครับน้องอ้วนจะเอาตาอย่างจะตา
ว่าแต่ว่าล่ะครับ
อันนี้ซอยปั้น
สูงกว่านี้ ตัวนั้นก็สองหมื่นอันนี้ก็สองหมื่นกว่าเนาะ
สองหมื่นห้าเห็นบ่เห็นบ่เปรียบเทียบใส่เอียนเขาแข่งรถเขาหาย เปรียบเทียบใส่กันเลยเว้ย
ว้าวตัวนั้นสองหมื่นตัวนี้
ซื้อจักบาทอยู่นี่
ตัวไหนห้าพันก็บ่พอขายหรอก
เอาขึ้นมาสองหมื่นห้าแล้วนะ สามหาแล้วนะครับ ไม่ได้กันมา นะ ตั้งการสูงนะสามหมื่นควายนะครับ
เจ้ากันเอาเป็นหมื่นมันเอาเงิน
ควายใส่นี่นะครับ วันเสาร์เวียดนามซื้ออยู่ร้อยเอ็ดประมาณเศร้าสามเศร้าสี่นะครับร้อยนี่นะครับ
เมียคือบ่ใช่แหลกกี่แยกนะกี่กี่พันเลย
ปังไปว่าได้
อืม
กับปันอยู่
เนี่ยขึ้นไปเศร้าหากระตึง
ไปใช้คู่กัน
ตึงเปี้ยแล้วนะครับ ตึงเปี้ยแล้วนะครับ
ได้ไรแล้วได้ไร
ว่าสิบองมาได้เดี๋ยวนี้เห็นบอมามันไปยืมกัน
เศร้าหากระตึงเปี้ยแล้วนะ
เห็นบ่ ว่าสิบอมา
ไปไปยากอยู่ นะแต่เศร้าหาก็ไปยาก กาดสูงจริงนะ ได้ ได้กัน
ซื้อไว้ตัวนี้นอนบ่หลับ
อ่ะ
เอาตัวเอาตัว
ยังยัง
ตอนไหนนี่ซื้อกัน
เจ้าเห็นคนห่มมันแบบนี้นี่เขาเอาห่มซื้อนี่
เป็นหยังกับมีแต่ผู้ไทยเฮานี่ล่ะซื้อกัน
เออครับ ครับไฟบ่หลายนะครับก็ก็ขายยากอยู่นะมื้อนี้เห็นเวียดนาม
รับตา
คนหนึ่งนะครับ เวียดนามเขา คนเวียดนามที่มุกดาหารนะครับ
เตี้ยมันเตี้ย
ครับเวียดนามมุกดาหารเขาอยู่นะครับ อืมยังบ่ทันได้ได้กันเนี่ยยืดเยื้อนะครับ ตั้งการสูงนิดหน่อยนะครับ ยืดเยื้อ
ตัวเทียมบ่ได้ว่าสิให้เจ้าแปด
เอาเวียดนามสองคนนะครับ
ไปยายดอนมาผม
ที่แรกว่าสิให้เจ็ดพันบุญเลยแต่ว่าเราจับเชือกกันเลยบ่ได้บ่ได้บ่ เออยอมเราเลย ไอ้เราโหลดหาพัน เงินได้หน่อย ตอนนี้มีกำไรอยู่สองพันแล้ว
อืม
มีกำไรอยู่สองพันแล้วตอนนี้
อืม
คือเมียผู้เดียวนึงเดียวหลาย
อืม
ลูกหลานหลาย
เขาซื้อว่าเกินเท่าสองนั่นน่ะบังหนาแล้ว
นอนบ่หลับ
ได้กันมา
บ่นอนเลยปี
โอ้ อืม มี รอยเลี่ยงเขาอยู่นะครับ สาวน้อยรอยเลี่ยงนะครับ สูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ ตัวดีๆหนาๆนะครับ ได้ไหมจากตัวนะครับมันนี้
มานี่ครับ มาแม่ลูก
แม่ลูกกับสาวหน่อย สาวหน่อยจะบาทนะครับ หมื่นห้า หมื่นห้า นะครับร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้านะครับ อ่าร้อยยี่สิบสามนะครับตัวดีๆนะครับอ้วนๆใหญ่ๆนะ ตื่นสนามควายใหม่ <laughs> หนาหวานดีนะครับโอ้กล้ามเนื้อสวยนะครับแน่นแน่นเปี้ยนะครับ แน่นเปี้ยนะครับหมื่นห้าหมื่นห้า เล็บสวยนะครับเล็บสวยนะครับ ครับหมื่นห้านะครับ
ผมเลยรถโตมาพร้อม
ฝันสองทางมีบักเผาใหญ่นะเผาใหญ่นะครับแข้งขาดีนะครับ อ้วนอ้วนนะครับสิบห้า ครับ หางดำดีนะครับ แม่ลูกเจ้าบาทครับ
แม่มันแม่ลูกหรอครับ
เป็นเป็นเป็น มาน้ำคอเดียวกัน มาน้ำกัน
ตัวนี้สี่พันเก้าครับนี่
อันอ่ะ สี่พันเก้าร้อยสี่พันเก้าร้อยนะครับสาวหน่อยหนาแก่ๆนะครับ สายย่อนะครับ หนาแก่แต่เบิ่งเขา แต่ว่าสูงร้อยประมาณร้อยสิบห้านะครับ
บ่ฮอดหรอกครับ
บ่ถึงบ่ถึงร้อยสิบห้านะครับ
ประมาณเม็ดแรก
นะครับน้อยเมียดน้อยๆนะครับ แต่ว่าเป็นสาวหนาแก่นะครับ เขายาวแล้วนะครับเขาแข็งแก่แล้วนะ
ประมาณสี่ปีกว่าแล้วครับ
นะครับ สายย่อสายย่อนะครับ เอาไปเฮ็ดสายย่อ หน้าตาดีนะครับสวงก็ดีนะครับพุ่งมีพุ่งหน่อย สี่พัน เก้าร้อยนะครับ สี่พันเก้านะครับ ต่อได้อยู่เนี่ย
ปากว่า
สายย่อสายย่อ <laughs> แม่เปียวเจ้าบาทครับ
แม่นี่สามครับ
หมื่นสามสูงร้อยสามสิบนะหมื่นสามสิบสามมันนะ
สี่พันเก้าบ่นี่
ขาดน้ำเลี้ยงนะครับ สิบสามสิบสามนะครับสิบสาม สิบสาม
สามครับแม่แยกแม่แยกลูก
แม่แยกลูกท้องว่างนะครับเขาประมาณสามสี่กัน สี่กันนะครับประมาณนี้แหละนะครับ
ลูกประมาณสองสามตัวนี่แหละครับลูกคน เอาก็เจ้าขาดน้ำ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
เอาเอา
เออ
ตัวผู้นั่นเนี่ยคู่นี่
คู่คู่สองหนุ่มร้อยเนื้อ
หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้าสองหนุ่ม
ครับ
ก็แต่ว่าไข่ลอยเด่นวันนี้ ไข่ตรงดีนะครับไข่ตรงดีทั้งสองตัว
สองตัว
สิบเก้านะครับสองหนุ่มนะครับสูงร้อยยี่สิบห้านะครับ ร้อยยี่สิบบวกร้อยยี่สิบห้านะครับ
สองตัวเนี่ยผมมันตัวเดียวดิ
สิบเก้า
ก็แค่คู่เลย
หลอดหมื่นเจ็ดแปดเก้าพันห้า
ต่อได้ครับ
ต่อได้อีกเยอะนะครับ
เก้าพันสองตัว
ใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าสาม
หกห้าสาม
เก้าหนึ่งหกสอง
เก้าหนึ่งหกสองนะครับสนใจเข้ามาสอบถามนะควายอยู่พนทองนะครับ นี่นะครับสองหนุ่มนะครับ เอา สองหนุ่ม หมื่นเก้านะสองตัวนะครับ เอานั่งหน่อยๆเอาขึ้นได้กันแล้วมันจบกันนี่เรือน จบกันเลยบ่ จบกันนี่หรือบ่ ได้กันแล้วได้กันปาน
สองห้าสาม
สองห้าสามนะ ดันเอา ตึงเปี้ย
ก็ถึงมันต่ำเล่มก็ได้ซ้ำพอแล้วเดียวหกหา
สองห้าสามนะครับจบแล้วนะครับ
โอ้ยซื้อแต่สมัยนั้นเขาให้ได้หลายอยู่เนาะ
โอ้ตึง อืม
แม่กับลูกสองหมื่นสี่เนาะ ขายก็เจ้าไปซื้อลูกมันสองหมื่นสี่เหลือแม่นอยู่สองบ่เหลือแม่นบ่มีจักบาทเขาขายลูกมันสามตัวหรอก
นะครับ
ยังนำไปซื้อมาได้อีกอยู่สิบเจ็ดห้าร้อย
โอ้นะครับ นะ ได้ขาย นะครับได้ราคาอยู่นะครับ เพราะว่า นะครับ เสาร์ที่แล้วเวียดนามซื้อเศร้าสามเศร้าสี่ร้อยนี่ นะโครงสร้างประมาณนี้ครับ
ใช่ นี่สองหมื่นบาทเลยเรียกว่า
ซื้อเก้าพัน
โอ้ยคุณนายนี่
บ่แม่นกับตีนนี่เหยียบตีน
บอกเรียกว่าซื้อสองหมื่นเนาะรายงานหลานรายงานบอกกันดิ
อืม อ้วนๆนะครับ
เท่าไรก็สร้างหัวมันต่อขอแต่ว่ามันชั่วสิได้
อืม อืม
เอาไอ้วิทย์ โอ้บอกว่ามันแค่ไอ้วิทย์เฮ็ดงานเทศบาล
เออไปกันไปครับ
อืมนะครับมีอ้วนๆก็มูนะครับ
งัวหลายตัวถือไว้ บักแดงงอ